คำชี้นำของอาจารย์อิเคดะ สมาชิก เอส จี ไอ จำนวนนับไม่ถ้วน ได้สลักข้อความนี้ไว้ในจิตใจ และสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวอย่างเข้มแข็งเพื่อเอาชนะปัญหาต่างๆของเขา ไม่ว่าสถานการณ์จะเจ็บปวด และต้องต่อสู้ท้าทายสักเพียงใด หากสวดมนต์ นัมเมียวโฮเร็งเงเคียวต่อโงฮนซนอย่างต่อเนื่อง โดยมีคำอธิษฐานที่มีเป้าหมายชัดเจน เราย่อมเอาชนะไปได้อย่างแน่นอน คำอธิษฐานเช่นนี้หล่อหลอมจิตใจที่ไม่พ่ายแพ้ ปลุกความหวังอันไม่จำกัด นำมาซึ่งความสงบของจิตใจอย่างสมบูรณ์ และสร้างความก้าวหน้าที่มั่นคง นี่คือบ่อกเกิดของความสุข สูงสุด และเป็นหนึ่งในการกระทำที่สูงส่งที่สุดที่เราสามารถทำได้ในฐานะมนุษย์ ประเด็นสำคัญ หนึ่ง ก้าวหน้าอย่างปิติยินดี โดยมีไดโมคุเป็นพื้นฐานเสมอ สอง ขณะนี้คือเวลาแห่งการสร้างสภาพชีวิตที่ไม่หวั่นไหว ประการที่หนึ่ง ก้าวหน้าอย่างปิติยินดี โดยมีไดโมคุเป็นพื้นฐานเสมอ ประเด็นนี้เน้นว่าการสวดไดโมคุแท้จริงแล้วก็คือความสุข ชีวิตมนุษย์ไม่อาจหลีกหนีความทุกข์ได้ และแท้จริงแล้ว การประสบพบเจอกับความทุกข์ไม่ใช่ความทุกข์ สิ่งสำคัญคือต้องบ่มเพาะจิตใจที่มั่นคง และจิตใจที่เข้มแข็งไม่พ่ายแพ้ต่อความทุกข์ยาก วลี จงทุกข์เมื่อมีทุกข์ หมายถึงการเผชิญหน้ากับความทุกข์ โดยเตรียมใจว่า เนื่องจากในขณะที่มีชีวิตอยู่ เราไม่อาจหลีกหนีการพบเจอกับความยากลำบากได้ เช่นนี้แล้ว ความทุกข์จะกลายเป็นแรงผลักดันในการปลุกเร้าความศรัทธาและขัดเกลาจิตใจ ส่วนวลีจงสุขเมื่อมีสุข หมายถึงเมื่อพบความปิติยินดีก็รู้สึกขอบคุณ จิตใจเช่นนี้จะคลี่ขยายความราบรื่น ปลอดภัยในชาตินี้ไปสู่ชาติหน้า อาจารย์อิเคดะกล่าวว่า ขณะที่เราสวดไดโมคุจนถึงที่สุดทั้งในยามทุกข์และสุข ภาคเพียรในการปฏิบัติเช่นนี้ โดยไม่หยุดหย่อน และดำรงความศรัทธาอย่างต่อเนื่อง จะมีการเปลี่ยนชะตากรรมและการปฏิวัติมนุษย์อยู่ ผู้ที่รู้สึกได้อย่างแท้จริงว่าการสวดไดโมคุเป็นความสุข เป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆ คือผู้ที่มีศรัทธาที่แท้จริง ไม่ว่าในเวลาเช่นใด ขอให้สวดไดโมคุอยู่เสมอ ในยามทุกข์ก็สวดด้วยความเชื่อมั่นต่ออนาคต ในยามสุขก็สวดด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ขณะที่ทำเช่นนี้ ความสุขที่ไม่พังทลายจะถูกสร้างขึ้นมา นี่คือความปิติยินดีอันไม่มีขอบเขตจำกัดจากธรรมะนั่นเอง ประการที่สอง ขณะนี้คือเวลาแห่งการสร้างสภาพชีวิตที่ไม่หวั่นไหว ประเด็นนี้เน้นว่าสิ่งสำคัญคือปัจจุบันไม่ใช่อดีต ในการบีทาธรรมที่ตำบลทาจิโนะคุจิเมื่อปีบุนเอที่แปด หรือพศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ หรือคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่พระนิชิเรนไดโชนินถูกพาตัวไปตัดศีรษะ ท่านชิโจคิงโงะรีบติดตามพระนิชิเรนไดโชนินไป เขาเป็นลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาเข้มแข็งขนาดที่ว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับพระนิชิเรนไดโชนิน ก็พร้อมสละชีวิตของตนโดยตายตามท่าน แม้กระนั้นพระนิชิเรนไดโชนินยังกระตุ้นเตือนชิโจคิงโงะว่าขอให้มีพลังศรัทธาเข้มแข็งยิ่งยิ่งขึ้น กล่าวคือพระนิชิเรนไดโชนินกำลังสอนพวกเราว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่อดีต แต่เป็นปัจจุบัน และนับจากนี้ไป อาจารย์อิเคดะกล่าวว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่การมองย้อนกลับไปในอดีตแล้วหวนเสียใจ แต่ควรเริ่มต้นสร้างสรรค์อย่างเข้มแข็ง นับจากนี้ไปสู่อนาคตในชีวิตจริง ย่อมมีทั้งช่วงเวลาที่ชนะและช่วงเวลาที่พ่ายแพ้ แต่ว่าแม้เผชิญบททดสอบที่ขมขื่นเพียงใด หากศรัทธาอย่างไม่ยอมแพ้ จะสร้างเหตุแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้อย่างแน่นอน อาจารย์โทดะกล่าวว่า พวกเราเกิดมาเพื่อมีความสุขสนุกสนานในโลกนี้ ดังนั้นไม่ว่าความทุกข์ยากใด ก็สามารถข้ามพ้นได้อย่างสนุกสนาน และไดโมคุก็มีเพื่อการนี้ สิ่งสำคัญคือการตัดสินใจณขณะนี้ว่าจะสนุกกับชีวิต ขอให้พวกเราเริ่มต้นครั้งใหม่ที่จะมุ่งสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวาระครบ สิบ ปีของการก่อสร้างวิหารมหาปณิธานการเผยแผ่ธรรมไพศาล แล้วเสร็จไปด้วยกัน